ในฐานะที่ผมเป็นนายกสมาคมไม่ไปตกปลาเพราะกลัวเมียแห่งชาติ ผมจะบอกตรงนี้เลยว่า knob gomexus ตัวนี้ คือของแท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ผมดูยังไงเหรอ ดูนี่ ถ้าของแท้ลายจะหันไปทางซ้ายเสมอ ถ้าของปลอม ลายจะหันไปทางขวา เห็นไหมเนี่ย อันนี้คือ หลักการที่ถูกต้องโกเมซัสโอ้โหดีนะเนี่ยที่ผมมาหาน้าก่อน ไม่งั้นโดนหลอกแย่เลย สบายใจได้น้านี่ระดับประธานสมาคม นะ ให้ผมดูบ้างได้ไหม เอาดิ เอาไปดู